สวัสดีครับเต้ยจากร้านจักรพงศ์นะครับในสาระจักรพงศ์วันนี้นะครับเต้ยก็จะมาแนะนำพี่ๆมือใหม่เกี่ยวกับสายพานจักรนะครับสายพานจักรก็ถือเป็นอะไรอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เราสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะต้องมีการระบุขนาดให้กับทางร้านด้วยนะครับเพื่อที่จะได้จัดไปได้ตรงกันแล้วนำไปใช้ได้นะครับจักรแต่ละประเภทนะครับจักรเย็บจักรพงจักรลาเนี่ยก็จะใช้สายพานที่มีขนาดที่แตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับรวมถึงเวลาเราซื้อจักรมาจากแต่ละร้านเนี่ยนะครับการตั้งมอเตอร์เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดที่ใช้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ว่า ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ก็จะมีพอประมาณได้นะครับวันนี้เต้ยก็จะมาแนะนำการสั่งซื้อง่ายๆเพื่อการสื่อสารเวลาเราไปบอกทางร้านไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่พี่ๆเนี่ยจะได้สายพานที่ขนาดใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับซึ่งสายพานนะครับมันมีหลายแบบนะครับเนื่องจากว่าในวงการ จักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะมีจักรหรือเครื่องจักรหลายๆประเภทนะครับวันนี้สายพานที่เต้ยจะเอามาพูดก่อนเนี่ยก็จะเป็นสายพานที่ basic มากเลยนะครับใช้กับจักร basic ทั่วๆไปนะครับเย็บพงลานะครับก็คือสายพานที่เป็นโค้ด M นะครับ เขาเรียกสายพาน M นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษตรงนี้จะเขียนว่า V belt นะครับแต่ส่วนใหญ่ในทางช่างเขาเรียกกันว่าสายพาน M นะครับซึ่งจะมีหลายๆขนาดนะครับจะมีระบุขนาดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งสายพาน M นะครับอย่างที่ร้านเต้ยนะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 22 จนถึงเบอร์ 60 เลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นจักรเย็บโดยมากนะครับก็จะเป็น M41 M42 นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นจักรเย็บเข็มเดี่ยว ก็จะใช้กันอยู่ 2 เบอร์นี้นะครับถ้าเป็นจักรพงหรือจักรลานะครับซึ่งจักร2ประเภทนี้เนี่ยใช้สายพานก็ไม่เท่ากันดีนะครับแต่ว่า มันก็จะเล็กกว่าจักรเย็บเข็มเดี่ยวนะครับโดยส่วนใหญ่จักรพงกับจักรลาเนี่ยขนาดเนี่ยก็มักจะอยู่ที่ M35 จนถึง M38 นะครับ35 36 38 อย่างเงี้ยครับก็จะใช้กันอยู่ประมาณ ไม่กี่เบอร์ประมาณนี้นะครับเวลาพวกพี่สั่งแล้วพวกพี่จะแจ้งทางร้านยังไงจะรู้ได้ยังไงว่าของพี่เท่าไหร่นะครับแน่นอนครับง่ายสุดอย่างแรกเลย ลองดู สิ่งที่มันยังพอหลงเหลืออยู่ในวัตถุโบราณของเรานะครับว่าสายพานเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเปลี่ยนเพราะว่ามันก็เริ่มใช้ไปสักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดการยืดการหย่อนถูกไหมครับมันก็จะมีผลกับการเดินจักรนะครับ ซึ่งพอมันหย่อนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแน่นอนครับพอถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันจางสลายหายไปหมดแล้วเนี่ยคือถ้ามันยังไม่จางเนี่ยเราก็แจ้งระบุเลขตามนี้ได้เลยนะครับเท่าของเดิมนะครับแต่ถ้ามันจางไปหมดแล้วนะครับการทำให้ช่วยทางร้านให้ช่วยดูได้ง่ายที่สุดก็คือลองวัดขนาดของมันมาดูนะครับวัดเส้นรอบวงก็จะวัดยากนิดนึงนะครับวัด เส้นผ่าศูนย์กลางทางด้านยาวของวงรีของสายพานก็ได้นะครับหรืออาจจะถ้าทำให้เป็นวงกลมก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางเหมือนกันครับเดี๋ยวทางร้าน จะไปประมาณเอานะครับรวมถึง แจ้ง ยี่ห้อจักรรุ่นจักร ประเภทของจักรที่ใช้ด้วยก็ดีนะครับมันก็จะพอประมาณ ขนาดของสายพานได้นะครับจากรุ่นของจักรที่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ระบุ รุ่นจักรยี่ห้อจักรที่ใช้นะครับ รวมถึงมอเตอร์ที่ใช้นะครับมอเตอร์คลัตช์มอเตอร์ servo อะไรเงี้ยครับเราระบุมาเนี่ยที่ร้านก็จะพอประมาณได้นะครับแล้วก็วัดมาด้วยก็จะเป๊ะที่สุดนะครับเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยตอนเราซื้อจักรมาเนี่ยแต่ละร้านเขาก็ตั้งมอเตอร์ไม่ตั้งระยะมอเตอร์เนี่ยของสายพานเนี่ยไม่เข้ากันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับอย่างร้านเต้ยเนี่ยเวลาผู้พี่ๆหรือลูกค้าเนี่ยวัดขนาดมาแล้วเต้ยก็จะอาจจะลดขนาดหรือ drop เบอร์ลงไปสัก1เบอร์นะครับเนื่องจากว่าขนาดที่เราวัดมาล่าสุดเนี่ยมันก็มักจะเป็นขนาดของสายพานที่ มันถูกยืดไปแล้วนะครับมันใช้งานมันยืดไปแล้วนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันสามารถไปปรับตั้งได้นะครับประมาณนี้ครับคลิปสั้นๆง่ายๆสำหรับการเลือกซื้อสายพานนะครับในการระบุขนาดให้กับทางร้านนะครับก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับเห็นคลิปนี้ของทางจักรพงศ์เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของทางจักรพงศ์ด้วยนะครับ search คำว่าจักรพงศ์ศูนย์อะไหล่จักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมและอุปกรณ์ตัดเย็บครบวงจรนะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมกันในเพจได้นะครับมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่จักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงมีราคา หรือโปรโมชั่นต่างๆที่จะทยอยอัปเดตในทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็รวมถึงในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ